อ่ะเป็นไงบ้างตอนนี้ความรู้สึก สภาพจิตใจดีขึ้นคิดถึงมากขนาดไหน
มันดีขึ้นไหมคะตอนนี้มันดีขึ้นยัง
ดีขึ้นครับเพราะว่าได้ทำงานครับแล้วก็ได้แบบว่า เจอพี่ๆเขาแบบแนะนำหลายๆอย่างนะครับว่าแบบว่าจริงๆแล้วก็เป็นเพื่อนกันดีสุดอะไรเงี้ยครับผมแต่คนก็จะแบบไม่ค่อยเชื่อว่าแบบว่าแบบ
จริง
เลิกกันจริงอะไรเงี้ยเพราะว่าคิดว่าแบบโปรโมทเพลงอะไรเงี้ยครับ ก็จริงๆก็อยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นแต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น <laughs> ก็เลยแบบว่า
จริงๆอย่าง
ก็เลยแบบครับ ก็เลยแบบว่าแบบ ก็บอกตรงนี้อีกรอบนึงนะครับว่าเลิกกันจริงครับไม่ได้แบบว่าสร้างกระแสเพื่อโปรโมทเพลงเพราะว่า แบบว่าคือแบบไม่ชอบโกหกครับเพราะว่าถ้าโดนขุดมาก็จะโดนด่าเยอะกว่าเดิมครับ
และหลายคนยังเข้าใจว่าที่เลิกกันเป็นเพราะตัวเราที่แบบ
ใช่ก็เข้าใจคนอื่นเขาอะนะครับว่าแบบมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า คนอาจจะมองว่าแบบมันเลิกแล้วแบบมาปล่อยเพลงเลยอะไรเงี้ยครับผมก็ไม่ได้โกรธอะไรเขาแต่แบบว่า ผมก็อยากให้เขาดูว่าแบบเลิกกันจริงครับหรือแบบว่า จะให้พูดยังไงดี
สาเหตุมันยังไงแจ็คจุดตัดสินใจทำไมมันถึงไปต่อด้วยกันไม่ได้
สาเหตุ
มันไปต่อด้วยกันไม่ได้เพราะว่าคือก็เราอยู่กันมา6 ปีนะครับเป็นเหมือนเพื่อนแล้วก็แฟนนะครับช่วงแรกอาจจะเป็นแฟนแล้วก็เราเริ่มมีความรู้สึกว่าเขาก็ เริ่มแบบ เริ่มแบบ ไม่เชิงอิ่มตัวเหมือนแบบเหมือนเป็นเพื่อนมากกว่าครับ
คือชินไปเป็นเพื่อน
ใช่ใช่ครับก็เลยแบบ
ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเหรอแจ็คความรู้สึกจากความรู้สึกความรักเป็นแฟนเป็นรักแบบเป็นเพื่อนเหรออย่างนั้นเหรอ
ก็ด้วยนะครับก็ด้วยครับแล้วก็เลยแบบว่า ก็เลยแบบว่าแบบเหมือนก็เป็นเพื่อนกันก็ได้อะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อันนี้หมายถึงความรู้สึกของแจ็คหรือความรู้สึกของคุณ
จริงๆน่าจะทั้งสองคนนะครับแบบเหมือนแบบคือเราก็มีความรู้สึกว่าแบบ เออมันเหมือนเพื่อนจริงๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เรายังไม่กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาก็ดีกับเราทุกเรื่องเลยครับดีแบบว่าเหมือนแบบเป็นเพื่อนที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ครอบครัวเขาก็ดีกับเรามากๆแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรให้มันแบบเสียหายหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเขาดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ย้อนกลับไปย้อน
อย่างตอนเลิกกันตอนนั้นมันมีจุดแตกหักหรือแบบทำคำพูดอะไรที่แบบทำให้ตัดสินใจ
ไม่มีนะฮะแต่แบบว่าเหมือนแบบเขาดูเขาก็รู้สึกว่าแบบเออแบบเออเหมือนแบบแจ็ครู้สึกอย่างนั้นใช่ไหมอะไรเงี้ยแบบเหมือนเพื่อนใช่ไหมเราก็บอกว่าเออ ก็ใช่อะไรเงี้ยก็แบบตอนแรกก็แบบเหมือนเราก็อยากให้แบบเป็นเพื่อนกันดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า
แต่พอย้อนกลับไปแจ็คเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาคือเจ้าสาวในอนาคต
ใช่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 ตอนนั้นก็แบบว่าเป็นเจ้าสาวแบบว่าก็คืออยากจะแบบอยู่
ใช้ชีวิตคู่
ใช่ใช่แต่แบบบางที เราก็เหมือนอาจจะเป็นเพราะว่าแบบ มันไปต่อไม่ได้หรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็พยายามไม่ แบบตอแหลกับตัวเองหรือแบบพยายามจะพูดไงดีอะแบบ
ซื่อสัตย์กับตัวเองซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง
เออซื่อสัตย์ โอ้ซื่อสัตย์พูดผิดครับขอโทษครับ อยู่กับเจ๊มดดำบ่อยขอโทษ โทษโทษเจ๊แล้วให้เจ๊ด่าแล้วครับก็คือแบบเราก็รู้สึกว่าแบบ ก็ต่างฝ่ายต่างแบบว่าเป็นแบบนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
อย่างตอน
อะไรนะ ด้วยฮะทำงานทุกวันครับก็คือวิธีการก็คือแบบ ไลน์หาเขาว่าไปทำงานแล้วนะแล้วก็ตอนคืนก็แค่
อืม
FaceTime บอกว่าเออเดี๋ยวนอนแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็คุยนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ตรงนี้มันเลยทำให้มีเกิดความช่องว่างเยอะขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ ก็หลายๆอย่างครับจริงๆเขาก็ไม่ได้ผิดด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็เข้าใจว่าเราไม่มีเวลาอะไรเงี้ยครับมันก็เลยได้ข้อสรุปมาก็คือเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยครับ
ด้วย character เราที่แสดงออกทางทีวีคนก็เลยมองว่ามันอาจจะมีมือที่สามจากฝั่งเราหรือเปล่าแจ็ค
อืม
ใช่คนชอบมองว่าผมไปตีหม้อบ่อยหรือแบบ ไปแบบไปเที่ยว
อ่ะแล้วเราไปไหมหรือว่ายังไง
อืมมันแบบ
ยังไงลูกเรา
มันอึดอัดแล้วมันอึดอัดแล้วอึดอัดแล้ว
เรามีพิรุธ เรามีพิรุธเราต้องบอกไม่มีครับ
เออเราต้องพูดตรงๆเลย
อ๋อ ไม่มีบ้างครับ แต่ก่อนครับแต่ก่อนผมไม่ชอบโกหกครับเดี๋ยวเขาขุดมาแล้วเดี๋ยวแบบ
อ๋อ โอเคโอเคเป็นคนดี
เดี๋ยวเขาจะหาว่าไอ้นี่ตอแหลไม่ชอบเลยครับ
แต่มันไม่ใช่ประเด็นหลักในการทำให้เลิกกัน
อ่ะแล้วมือที่สามอ่ะ
ใช่จริงๆเขาก็อนุญาตแหละครับแต่แบบว่าเขาก็เข้าใจอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่อยากไปพูดอะไรให้มันแบบว่าแบบ ผมว่าการโกหกเดี๋ยวนี้วงการบันเทิงมันน่ากลัวมากครับ
อืม
ก็ต้องพูดตรงๆอะครับ
อืม
แต่ไม่ได้มีคนที่เรารู้สึกพิเศษแทนเขาหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่มีนะครับไม่มีไม่มี
แล้ววันนี้เออ
ไม่มีไม่มีเพราะว่าจริงๆแล้วคือผมว่าเขาคือพิเศษที่สุดสำหรับผมในตอนนั้นแล้วก็ผมรู้สึกว่า เขาก็คือแบบ ผมเชื่อว่าผู้ชายหลายคนน่ะก็ต้องมองว่าแบบ ผู้หญิงอ่ะ เป็นแฟนหรือเป็นอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่แบบเก่งเฉพาะแบบเรื่องงานหรือแบบเก่งเฉพาะเรื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีความรู้สึกว่าแบบคือจะพูดไงดีวะ คือแบบว่าเขาดีกับผมแบบเหมือนแบบทุกอย่างเลยครับแบบเพื่อนหรืออะไรเงี้ยครับแต่แบบ
อืม
ตอนนี้สถานะยังเป็นเพื่อนกันได้ไหมเจ๊
ก็คือ
โอ้เป็นเพื่อนกันอยู่ครับทุกวันนี้ก็คุยเรื่องงานเขาเป็นคนดูคิวให้ครับแต่ก็จะคุยแบบว่าเรื่องงานเพราะว่าไม่กล้าคุยส่วนตัวเพราะเดี๋ยวผมร้องไห้ครับผมบอกเขาว่าไม่ต้องโทรมา
อ่ะพี่ถามแบบชาวบ้านเลยลองง้อเขามา
อะไรนะฮะ
เราถามง้อเขามา
ก็ไม่ได้ง้อครับเคยง้อไปนานแล้วครับตอนนู้นน่ะคือเคยมีปัญหากัน แบบเหมือนทะเลาะกันอะไรเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกว่ามัน ต่างฝ่ายต่างแบบว่า ให้แบบลองแบบ เป็นแบบนี้ไปเลยอะไรเงี้ยครับ
เจ๊เมื่อกี้บอกว่าทำไมอย่าพูดมากเดี๋ยวจะร้องไห้เรายังรักเขาอยู่เหรอเจ๊หรือยังไง
อืม
เจ๊กพ่อผมนะครับอะไรนะ
ยังรักเขาอยู่ไหม
อ๋อใส่แมสใส่แมส อ๋อพี่ใส่แมสมันพูดไม่ชัดใช่ไหมเจ๊กพ่อผมครับก็
ยัง
เออยังเรายังรักเขาอยู่อ่ะตั้งแต่เลิกกันมาวันนี้เราคิดถึงเขาบ้างไหมในฐานะแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เขาอยู่ไหม
ก็คิดถึงครับเวลาเจอรูปในไอจีก็แบบก็มีแบบว่ายังคิดถึงเขาเพราะว่า มัน6 ปีแล้วก็แบบผูกพันกันแบบว่าแบบเหมือนแบบ ทั้งเพื่อนกันเรื่องแบบเหมือนแบบเราจะมองว่าเขาเป็นผู้หญิงที่แบบ ดีกับเราทุกเรื่องดีกับครอบครัวกับเราทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมยังอยากกลับไป คบกันในฐานะแฟนไหมล่ะไป
กลับไปคืนดีไหม
มีโอกาส
ก็
ง้อไหมล่ะ
return ไหม
ต้องดูครับไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบว่าแต่ขอย้ำตรงนี้นะครับว่าไม่ได้แบบเลิกกันเพราะโปรโมทเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับเพลงดังได้เพราะหมาครับ
อืม
คนเข้าไปดูหมาครับ
อ่ะ
ยัง
เหมือนแจ็คไม่กล้าเหมือนแจ็ค
ยืดเยื้อขนาดนี้กลัวเขาไปแบบว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีหนุ่มๆเข้ามาหาเขาเราจะยังไงคะ
ได้เลยครับก็แบบก็ยินดีครับเพราะว่าจริงๆคือเราก็เลิกกันจริงๆครับ
อืม อืม
แล้วก็เชื่อว่าเราจบกันได้ดีจบแบบเพื่อนครับแล้วก็ผมไม่ได้ชอบแบบโกหกหรือว่าไม่ชอบแบบ
อืม
ตอแหลครับก็คือแบบ
แต่คนรอบข้างพยายามจะให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมทั้ง
อย่างครับ
อะไรนะ
พี่มดดำคนรอบข้าง
โทษ
คนรอบข้างทั้งพี่มดดำทั้งกุ๊กกิ๊บอะไรเขาอยากให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม
กุ๊บกิ๊บไม่ได้โทรมาครับแต่กุ๊บกิ๊บจะเข้าใจแต่พี่มดดำอ่ะเขาก็ จะชอบให้แบบว่าดอกดีกัน
อ่า
ไม่ต้องมาแอปมาเลยโปรโมทหรือเปล่า
เหมือนจังหวะ เหมือนจังหวะ
เหมือน
เหมือนแจ็คกลัวว่าถ้ากลับไปแล้วคำตอบมันจะไม่เป็นอย่างที่แจ็คต้องการไหม
ผมว่ามันเป็นแบบนี้ดีสุดครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาก็ไม่อึดอัดด้วยแล้วก็ เราก็ผมไม่รู้จะพูดยังไงผมแค่รู้สึกว่า ผมก็ ถ้ามันใช่อะครับ
อืม
ผมก็ยังบอกว่าถ้ามันใช่เราถ้าเรากลับมาคบกันอีกรอบหนึ่งก็คือแบบ ไม่ไปไหนแล้วนะอะไรเงี้ยผมก็บอกเขา
ความรู้สึกของเราตอนนี้ยัง
อืมแสดงว่า
move on ไม่ได้เลย
move on ไม่ได้
มุกออนคืออะไร
แต่ว่า
เดินไปต่อไปต่อ
เดินหน้าต่อ
อ๋อ
ลืมเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มันก็จริงๆแล้วมันก็คือ ตอนนี้มันเหมือนกับมันเป็นเพื่อนแล้วก็ทำงานอย่างเงี้ยครับดีสุดเพราะว่าตอนนี้คือชีวิตผมก็คือแบบว่า ดูแลหลายคนมากครับก็คือแบบเราก็ทำงานแบบเช้าไงเย็นเงี้ยครับมันไม่มีเวลาให้เขาด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลายๆอย่างคือเขาก็ดูแลเรื่องคิวเราเขาก็จะเข้าใจในตัวเรามากขึ้นกับการทำงานของเราอะไรเงี้ยครับ
อย่างเขายังดูคิวอยู่มันกลัวเรื่องความผูกพันที่มันยังต้องคุยกันอะไรอย่างนี้ไหมคะมันจะทำให้ตัดใจกัน
ยังต้องเจอยังต้องคุย
ยังเจอไม่ได้ครับเพราะว่าผมบอกเขาเองนะครับว่าแบบผมแบบ
เจอหน้าไม่ได้
ผมกลัวแค่
ก็ตั้งแต่วันแฉเราก็ยังไม่เจอหน้าเขาเลย
ไม่เจอเลยครับแล้วก็ไม่คุยแชทส่วนตัวก็คือคุยทางผู้จัดการอย่างเดียว
คุณแม่ว่ายังไงบ้างคุณแม่ที่
ผู้จัดการก็คือ
อะไรนะ
ทานน้ำแดงว่ายังไงบ้างคุณแม่เราอะ
คุณแม่ ก็ผมก็เคยให้กุมารดูดวงตอนนี้ก็ไม่ได้ให้กุมารดูแล้วครับ เพราะกุมารอะไรนะ
แล้วแม่เราว่ายังไงบ้าง แม่เราว่าไงกับเรื่องนี้
แม่ก็เข้าใจครับทั้งคู่ครับก็แบบว่าเขาก็เข้าใจแล้วก็แบบว่าเขาก็เป็นสไตล์แบบผู้ใหญ่แบบไม่เป็นไรแม่ยังเลิกกับพ่อเลยที่พี่บอกชื่อเจ๊กครับ นั่นแหละ
อย่างเมื่อกี้ที่แจ็คพูดว่าถ้าเกิดไปรอบนี้จะไม่ไปไหนแล้วอย่างเงี้ยแสดงว่าเราก็ยังมีความหวังที่จะกลับไปสิถูกไหม
ผมว่ามันแล้วแต่ครับมันมีความรู้สึกว่าถ้าอะไรมันโลกทุกวันเนี่ยครับบางทีเนี่ย เราเชื่ออย่างหนึ่งว่า อะไรก็ตามอ่ะมันเกิดขึ้นได้หมดครับ มันไม่จำเป็นที่แบบเรารู้จักหมอดูเยอะมากนะหมอไม่ได้ทักเรื่องนี้นะครับ แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกวันนี้เพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทกับชีวิตครับอย่าทำตัวแบบไม่ดีอย่าทำแบบโกหกคนอะไรเงี้ยก็พูดกันตรงๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าอย่างเช่นผมก็เป็นคนแบบยอมรับแบบ ซื่อๆเลยก็คือแบบ คือพอเลิกก็ผมก็ไปดูหมอแล้วหมอก็บอกเดี๋ยวมีคนมาจีบเยอะนะระวังหน่อย คนมาคุยกับผมบอกเออเราจีบเธอไม่ได้ว่าพ่อหมอทักว่าเดี๋ยวเธอมาหลอกเรา ก็บอกเขาเงี้ยครับ
แสดงว่า
ก็
แอบเปิดใจกับรักครั้งใหม่หรือยังอ่ะ
มันมีคนเข้ามาคุยครับไดเรกครับแต่ก็มีเป็นรูปนมใหญ่มั่งอะไรมั่งแล้วแต่แบบว่าเรา
เราไม่ดูหน้าเลยหรือดูแต่นม
รูปเขาครับรูปเขามันขึ้นมาเราก็แบบว่ากลัวเหมือนหมอบอกว่าแบบหมอดูเขาทักอะครับแบบว่าแบบ
แจ็คกลัวนม
ไม่กลัวหมอดูแบบว่าที่เขาทักมาว่าแบบเดี๋ยวจะมาหลอกแล้วก็พอมาหลอกปุ๊บมันก็เสียหายครับมันก็จะดูแบบ
กลัว กลัวไหมว่าจะหาใหม่จะดีไม่ได้เท่าคนเก่า
เออ
เต็ม พี่ขอโทษ
ก็
ไปเลย
ก็ แหม่ย้ายไปหลายช่องเดี๋ยวนี้เก่งนะ อยู่หลายช่องทำงาน พอ
อย่ามาหาพวกกันเลย
พี่ยุทธกลับมาเนี่ยโชว์ใหญ่ โชว์ใหญ่โชว์ใหญ่เลย
เอาต่อค่ะต่อค่ะ
ครับผม ก็แบบว่าก็ด้วยครับก็แบบว่าเราก็มีความรู้สึกว่าแบบเรามองว่าคนเก่าดีมากๆครับแล้วก็เรารู้สึกว่าเขาสอนเราแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับถ้าใครได้ติดตามคู่ของผมนะครับก็จะมองว่าแบบน้องคุณแบบ ดูแบบสอนเราให้เป็นผู้ใหญ่ไม่แบบว่าพูดจาแบบให้รู้เรื่องแล้วก็แบบภาษาไทยก็ต้องพิมพ์ให้ดีๆอะไรเงี้ยเขาเป็นคุณครูครับ ซึ่งดีมากๆเลยครับ
จริงๆเราหวังไหมว่าวันหนึ่งมันจะกลับมา
นิกกี้มี
อะไรนะ
เราหวังไหมจริงๆใจลึกๆเราหวังไหม
เคยครับแต่ก็ถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อเราครับ
นิกกี้มีเวลามาให้กำลังใจเราบ้างไหม
อะไรนะ
เห็นเราโทรไปหาเขา
นิกกี้มีเวลามาปลอบ ใจเพื่อนไหม
นิกกี้ก็ขอมาถ่าย YouTube เขาอะครับว่าแบบเปิดใจว่าเลิกเพราะว่าหมอนวดหรือเปล่าอะไร นิกกี้เขาก็ไม่เชื่อว่าเขาก็คิดว่าแบบโปรโมทเพลงอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็มีความรู้สึกว่านิกกี้เขาก็แบบเริ่มกลัวผมแล้วอะไรเงี้ยว่าแบบเหมือนกลัวผมก็แบบจับได้ก็กลัวอะไรเราอะไรเงี้ยอ๋อกลัวแบบว่าเพราะเขามีแฟนไงตอนนี้
เอาสรุป
เฮ้ยไม่ใช่
เขาเป็นแฟนกันแล้วเหรอสรุปเขาเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
เขาคุยกับก้อยอะครับ
เราเป็นแฟนเขาเป็นแฟนกับก้อยไหมเขาเป็นแฟนกับก้อยไหม
อะไรนะ
ตามความรู้สึกเราอะ
บอกบอกก้อยค่ะ
ในฐานะพิธีกรเรามองว่าเขาเป็นแฟนกันไหม
ฮะ อีดอกก็ต้องพูดตรงนี้เลย พูดแทนมดดำใช่
หมดดำ
มาอีกแล้ว
ไม่ก็ต้องบอกว่านิกกี้เขาแบบก็รักคนนี้มากบอกแค่นี้แล้วกันแล้วก็ผมว่าเขาน่าจะเป็นแฟนกันแหละเพราะว่า ก้อยเขาไม่ชอบให้ผมชงให้นิกกี้ดมจักแร้ใครล่ะครับ
แล้วถ้าก้อยได้ยินอยู่อยากบอกอะไรก้อย
อะไรนะ
ก็อยู่ข้างหลัง
พี่ขอโทษก้อย
โอเคนะ
ไม่เขาน่ารักทั้งคู่เลยครับเพราะว่านิกกี้ก็เป็นห่วงครับตอนผมเลิกกับคุณนะครับแล้วก็ผมก็บอกว่าแบบก็ดูแลกันดีๆนะอะไรเงี้ยนิกกี้ก็อย่าเลิกก้อยนะแล้วก็รักกันนานๆอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าตอนนี้สนามบินยังไม่เปิดเนี่ย